สวัสดีครับเพื่อนๆพบผมอีกครั้งนะครับโกแล้วก็ตาต้าอาริซ่ายังอยู่กับเราในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ เพราะว่าเป็นวันเกิดของตาต้าอาริซ่า แต่ที่พิเศษนอกเหนือจากนั้นอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าวันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพาตาต้าไปแข่งขันฟุตบอลซูเปอร์ลีกนะครับ ก็เป็นการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์สุดท้าย ก่อนสิ้นปี 2563 นี้ใช่ไหมครับตาต้า
ได้ครับ
วันนี้ตาต้าพร้อมสู้เต็มที่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราอยู่สนามเราเก็บภาพ ที่ตาต้าเตะบอลในแมตช์สุดท้ายของปี 2563 นะฮะว่าแมตช์สุดท้ายทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของตาต้าวันนี้จะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวฝากส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ตาต้าด้วยตาต้าเล่นให้เต็มที่นะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะครับวันนี้เราจะแข่งที่สนามของ OAZ นะฮะเป็นpsw พบกับทีมในลีกนะฮะในเขาเรียกว่าซูเปอร์ลีกก็เป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ของMiracle of Life นะฮะฟุตบอลAcademy Thailand นะฮะก็เป็นแมตช์สุดท้ายเป็นแมตช์ที่ครบกันหมดนะฮะก็จะเตะวนพบกันหมดภายในวันเดียวจบแมตช์โอเคแล้วเราไปดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ฝากแรงใจแรงเชียร์ให้ตาต้าด้วยนะโอเคครับ
เรียกตาต้าดิตาต้าสู้ๆ
รับได้ ชนะ โอ้ย เย้ โอ้โหสวยสวย สวย อ๋อ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบอลแล้วนะครับเมื่อกี้จบไปแล้วหนึ่งแมตช์เดี๋ยวดูตาต้าลิซ่าว่าตอนนี้อยู่ไหน
สวยมากเลยค่ะ
แต่ร้อนเนาะ
ร้อนแต่สนุกครับ
ร้อนแต่สนุกนะครับ บรรยากาศ การรับถ้วยรางวัลนะครับ เหนื่อยไหมครับ ทีมของน้องชายได้แชมป์หรือเปล่า ได้แชมป์นะ เอาไปถ่ายกับน้องไหม
ตอนนี้ครับ
ไม่เสร็จมองเห็นไหม
เหมือนกับมดเลยอ่ะ
เอาเข้าจับขึ้นจมูกคนเยอะ เป็นไงบ้างครับ แชมป์เลยนะเราทีมแชมป์ทีมแชมป์
เฮ้ยเปลี่ยนแบบได้ด้วย ไม่ได้ยังไงอ่ะอ๋อ
จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้จับตรงนี้ไม่จับตรงนั้นเราจับตรงนี้ตรงนี้ก็จะหมุนตรงนี้
หนูขอลองหน่อยได้ไหมอะครับ
เดี๋ยวจับข้างบนลูกจับตรงนี้
ขอหน่อยครับ อ๋อหนูขอหน่อย เฮ้ยอีของมึงดิ
ลองนี้หมุนตรงนี้
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นกล้องกับมันนี่
เอาของนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่จับบนรถหรอกเราจับตรงนี้
เฮ้ยเลย
เดี๋ยวน้าถ่ายให้เดี๋ยวน้าถ่ายให้เดี๋ยวน้าถ่ายให้ทุกคน
แล้ว
เดี๋ยวอยู่ในคลิปเดี๋ยวอยู่ในคลิป
กอดคอกอดคอกอดคอ มาแล้วโอ๊ตโอ๊ต
ตอนนี้ก่อนแล้ว psw สู้สู้
ตาต้าอยู่ตรงกลาง
ชมหน้าทีมแชมป์ ชมหน้าทีมแชมป์ เดี๋ยวตอนรับถ้วยต้องเสียงดังๆกันเลยนะ ไปยืนรอแล้ว
มาแล้วจ้า
หล่อหล่อเลยยู8หล่อเลย เข้ากลับไปนะ จะดูเจ้าจ้าหน่อยนะครับแต่บรรยากาศก็สนุกด้วยความสนุก
แล้วผู้จัดการบีจีบอกว่า
รู้สึกยังไงบ้างกับการรับแชมป์ปีแรกครับ
ก็
ดีใจมากครับดีใจมาก
ดีใจมากครับสบายมาก
ดีใจมากครับ
นี่ห้องเครื่องของ U8 เลยเนี่ย
ตอนแรกพี่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องเอิร์ธกับน้องปัน
อันนี้ลง YouTube เหรอ
หัวแข็งหัวแข็งหัวแข็ง
แชมป์ปีแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เคยได้แชมป์เลยนี่ได้แชมป์ครั้งแรก
ลงแข่งไปกี่ครั้งแล้วครับ
3 ปี
3 ปีน้องเอิร์ธก็เหมือนกันใช่ไหม
3 ปีครับ
แชมป์ปีแรกของเราแล้วลงแข่งกี่ครั้งครับรุ่นนี้ ปีแรกหรือเปล่าหรือปีที่3เหมือนกัน
รุ่นที่2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปี
2 ปีแล้ว2 ปี
แล้ว เราครับ
5 เดือนครับ
5 เดือนแล้วเรา รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้
เข้าเหมือนกัน
3 ปี
3 ปี
ดีใจมาก
โอเคละพี่ปันก็ไม่ถึง 1 ปี1
1 ปี
ปีโอเค
ใครอ่ะไม่ใช่คนไทยยังประมาณครึ่งปีอยู่
เดี๋ยวปีหน้าเราต้องรักษาแชมป์อีกรอบใช่ไหมลูก
ได้ซุปเปอร์ลีกด้วยปีหน้าต้องได้ซุปเปอร์ลีก
อันนี้
ปีหน้าต้องได้ซุปเปอร์ลีกด้วยนะ
แต่นี้หลีเขารับปันอันนี้หลีเขาทำรับถ้วยเล็กผมรับถ้วยใหญ่ครับ
โอเคเจ๋งครับ ดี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 
ปีหน้าซุปเปอร์ลีกกับแชมป์ต้องได้
ปีหน้าเดี๋ยวคว้าให้เป็น double แชมป์เลยนะซูเปอร์ลีกด้วยแล้วก็ถ้วยใหญ่ด้วยเลยนะครับ
แล้วเขากดติดตามเท่าไหร่นะครับ
20,000 กว่าตอนนี้
โอ้
โอ๊ย
เดี๋ยวเข้าไปดูเด็กคุณน้าถ่ายไว้หมดตอนที่แข่งอ่ะ
แต่ชื่อช่องชื่ออะไรครับ
อุดมสุข
อุดมสุข
โอ๊ยฝากช่องหน่อย
ใช่
ยังอ่ะ เขามี
ชื่อ ช่องชื่อว่าอุดมสุขนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่ามีของ psw หมด
ผมชื่อว่าช่องจียูมาแล้วนะครับจียูมาแล้ว
<laughs>
ช่องจียูเลยเหรอ
อ่าก็
นั่นไง
ไป ไป ต้านะครับชนะเลิศ8 ปี psw